สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บันทึกพิศวง ที่เกาหลีใต้มีนักแสดงคนหนึ่งที่มีความพิเศษ หลังจากที่เขาเดบิวต์ทุกๆ 10 ปี เขาจะกลับมาโด่งดังอีกครั้ง แต่ที่น่าสนใจก็คือ ทุกครั้งที่ความนิยมของเขาพุ่งสูงขึ้น เขาจะเลือกหายไปจากวงการ และหยุดทำงานหลายปีราวกับว่าเขาตั้งใจจะทำให้ความนิยมของตัวเองลดลง จนทำให้หลายคนงุนงงและสงสัย ว่าเบื้องหลังพฤติกรรมนี้คืออะไร และภาพยนตร์ที่เขาแสดงเปลี่ยนแปลงสังคมเกาหลียังไงบ้าง วันนี้เราจะมาพูดถึงพระเอกสุดฮอตของเกาหลีอย่างกงยู และเส้นทางการแสดงที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งของเขากันค่ะ ในปี 1979 กงยู หรือชื่อจริงก็คือกงจีชอน เขาเกิดที่เมืองปูซานประเทศเกาหลีใต้ เนื่องจากเขามีหัวและรูปหน้าเล็กมาก ตอนเด็กๆเขาจึงมีชื่อเล่นว่าไดการิ ซึ่งหมายถึงหัวที่เล็ก พอเขาเติบโตขึ้นและสูงถึง 184 เซนติเมตร ลักษณะนี้ก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้น ช่วงสมัยมหาวิทยาลัย เขาถูกแมวมองมาเห็นเข้า และได้เซ็นสัญญาร่วมถ่ายแบบและโฆษณาในช่วงเวลาว่างจากการเรียน นอกจากนี้เขายังเคยทำงานเป็นดีเจในช่องเพลง และได้ร่วมแสดงในซีรีส์ตลกหลายเรื่อง ในตอนนั้นต้นสังกัดอยากให้เขามีชื่อศิลปินที่จำง่ายๆ คือกงยู ซึ่งในภาษาเกาหลีหมายถึงการแบ่งปัน ในตอนแรกเขาคิดว่ามันเป็นชื่อที่ฟังดูไม่สมเหตุสมผล แต่ต้นสังกัดมีไอเดียที่ชาญฉลาดโดยบอกว่า ชื่อนี้ไม่เพียงมีความหมายว่าแบ่งปัน แต่ยังเป็นการผสมระหว่างนามสกุลของพ่อเขาคือกง และนามสกุลของแม่เขาคือยู ที่สื่อถึงความสำคัญ และความกตัญญูต่อครอบครัว ซึ่งทำให้เขาตกลงใช้ชื่อกงยู และเริ่มต้นเส้นทางการแสดงในวงการบันเทิงเกาหลีอย่างเป็นทางการ จริงๆ แล้วในช่วงแรกของการเข้าสู่วงการบันเทิงของกงยูค่อนข้างจะยากลำบาก เพราะลักษณะใบหน้าที่เล็กของเขาในวงการโมเดล ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบ แต่เมื่ออยู่หน้ากล้อง กลับให้ความรู้สึกว่ายังเด็กเกินไป ขาดความเข้มแข็ง และในช่วงนั้น เทรนด์ความงามของเกาหลีส่วนใหญ่ จะเป็นผู้ชายหน้าตาดีแบบคังดงวอนหรือยอนบิน ซึ่งเป็นแนวหล่อเนี้ยบทำให้เขาที่มีลุคแตกต่างออกไปดูเหมือนจะอยู่ขอบนอกของกระแสนิยม และได้รับบทแนวตลก โดยเล่นเป็นนักเรียนวัยรุ่นอยู่บ่อยครั้ง เมื่อถ่ายทำต้องเสริมให้เขาดูมีความเป็นเด็กมากขึ้นให้เข้ากับบท บางครั้งผู้กำกับก็จะให้เขากินลูกอม เพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้เขาดูเด็กลง ซึ่งทำให้เขาได้รับฉายาว่าแคนดี้บอย แม้ว่าจะทำให้เขาเป็นที่รู้จัก แต่การได้รับแต่บทบาทแนวนี้ก็ทำให้เส้นทางการแสดงของเขาถูกจำกัดตามไปด้วย และภาพลักษณ์ที่ได้รับในตอนนั้นก็แตกต่างจากภาพลักษณ์ที่เขามีในปัจจุบันเป็นอย่างมาก เมื่ออายุ 26 ปี ในซีรีส์เรื่อง ครูเซียวนักเรียนแสบ ที่เขาได้แสดงร่วมกับกงเคียวจิน โดยกงยูรับบทเป็นนักเรียน แต่เขาเดบิวต์มาแล้ว 5 ปี ดังนั้นการแสดงของเขาจึงได้พัฒนาไปมาก จนสามารถถ่ายทอดอารมณ์ที่ซับซ้อนในบทบาทที่แอบชอบครูได้อย่างมีพลัง การมองตาและการเปลี่ยนแปลงของสีหน้า เต็มไปด้วยความตึงเครียดทางอารมณ์ และบางครั้งก็ยังแสดงให้เห็นถึงเสน่ห์แบบชายหนุ่มที่เกินกว่าตัวละครวัยรุ่น จนเขาได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล SBS Drama Awards ซึ่งทำให้วงการเริ่มให้ความสนใจกับการแสดงของเขา ที่น่าสนใจคือ บรรพบุรุษของกงยูและกงเคียวจิน ต่างก็เป็นหลานของขงจื้อ ซึ่งทั้งคู่มีต้นตระกูลเดียวกันในเกาหลี แต่ลำดับเครือญาติของกงยูสูงกว่ากงเคียวจิน2รุ่น ถือเป็นญาติที่อายุมากกว่าเธอถึง 4 ปี แต่กลับต้องมาแสดงบทเป็นครูกับนักเรียนในเรื่องนี้ ไม่รู้จะพูดว่าหลานสาวดูโตเกินไป หรือกงยูดูเด็กเกินไปดี ต่อมาในปี 2007 กงยูได้เข้าสู่ช่วงรุ่งเรืองของอาชีพการแสดง ในซีรีส์เกาหลีเรื่อง Coffee Prince ซึ่งออกอากาศทาง MBC ซีรีส์เรื่องนี้เล่าถึงเรื่องราวของทายาทผู้ร่ำรวย ที่ถูกคุณย่าบังคับให้มาบริหารร้านกาแฟ ที่มีพนักงานทั้งหมดเป็นผู้ชาย และเพื่อหลีกเลี่ยงการนัดดูตัว เขาเลยแสร้งเป็นเกย์โดยแกล้งคบกับนางเอกที่เข้าใจผิดว่าเป็นผู้ชาย แล้วให้เธอเข้ามาทำงานที่ร้านด้วย แต่กลับหลงรักเธอเข้าจริงๆ ทั้งๆที่เข้าใจผิดว่าเธอเป็นผู้ชาย เขาจึงเกิดความสับสนในตัวเอง และเริ่มสงสัยว่าตัวเองจะชอบเพศเดียวกัน เรื่องราวที่น่าสนใจนี้ถูกนำเสนอโดยผู้กำกับหญิง อียุนจอง ที่เน้นดึงดูดผู้ชมที่เป็นผู้หญิง โดยบรรยากาศในเรื่องจะสะท้อนรสนิยมของผู้หญิงอย่างชัดเจน พร้อมกับนำเสนอองค์ประกอบใหม่ๆ เช่นร้านกาแฟ และ Boys Love ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมาก โดยตั้งแต่เรื่องนี้เริ่มออกอากาศก็กลายเป็นกระแสโด่งดัง และดึงดูดความสนใจจากผู้ชมหญิงจำนวนมาก เรตติ้งเริ่มต้นจาก 12.9%ในตอนแรก และพุ่งสูงขึ้นจนถึง 27.8%ในตอนจบ กลายเป็นหนึ่งในซีรีส์เกาหลีที่ได้รับความนิยมสูงสุดในปีนั้น นอกจากนี้ยังปลุกกระแสกาแฟในเกาหลีขึ้นด้วย แถมซีรีส์เรื่องนี้ก็ยังได้รับความนิยมในหลายประเทศทั่วเอเชีย จนถึงขั้นที่วง Big Bang ก็ยังมีการแสดงล้อเลียนซีรีส์เรื่องนี้ในคอนเสิร์ตของพวกเขาด้วย เมื่อมองย้อนกลับไปใน Coffee Prince ซีรีส์เรื่องนี้ได้รวมนักแสดงใหม่ที่มีความสามารถหลายคนเอาไว้ ซึ่งรวมถึงนางเอกของเรื่องอย่างยูเนนเฮ และนักแสดงสมทบ คิมแจอุก คิมดงอุก รวมไปถึงอีออน และอีซอนกยุนที่จากไปก่อนวัยอันควรอย่างน่าเสียดาย โดยหลังจากนั้นพวกเขาเกือบทั้งหมดก็กลายเป็นนักแสดงระดับแนวหน้า และในกลุ่มนี้ คนที่ได้รับความสนใจมากที่สุดก็คือกงยู ที่สามารถทำลายภาพลักษณ์ที่เป็นนักเรียนในบทบาทก่อนของเขาได้ โดยในซีรีส์เรื่องนี้ เขาไม่เพียงแสดงเสน่ห์ของชายหนุ่มที่เริ่มโตขึ้นเป็นครั้งแรก แต่ยังใช้การแสดงที่ละเอียดอ่อน เพื่อถ่ายทอดอารมณ์ที่ซับซ้อนของตัวละครหลักด้วย เขาต้องแสดงให้เห็นบทบาทที่ต้องต่อสู้ ระหว่างความรับผิดชอบในครอบครัว และการทำตามความฝันของตัวเอง นอกจากนั้นยังต้องแสดงความรู้สึกสับสน เมื่อพบว่าตัวเองตกหลุมรักเพศเดียวกันด้วย โดยในช่วงหลังของเรื่อง ที่เขาตัดสินใจจะทำตามหัวใจในเรื่องความรักอย่างไม่ยอมแพ้ ยิ่งทำให้ผู้หญิงหลายคนตกหลุมรักเขามากขึ้น บทจูบที่เต็มไปด้วยความเร่าร้อนทำให้หัวใจเต้นแรง ประโยคสารภาพรักและฉากสำคัญต่างๆ ก็กลายเป็นสิ่งที่คนรุ่นใหม่ในเกาหลีพยายามนำมาเป็นแบบอย่าง เขาไม่เพียงได้รับรางวัล MBC Drama Awards แต่เขายังกลายเป็นนักแสดงเกาหลีที่โด่งดังระดับเอเชียด้วย หลังจากที่เขาขึ้นสู่จุดสูงสุดในอาชีพการแสดงอย่างยากลำบาก ความนิยมที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันกลับทำให้กงยูรู้สึกไม่มั่นคงและสับสน เขาไม่ต้องการเป็นแค่ดาวรุ่งที่มีชื่อเสียงอย่างรวดเร็ว เขาจึงพยายามคิดทบทวน ว่าจะเป็นนักแสดงแบบไหนที่เขาจะรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง หลังจากที่ต่อสู้กับความรู้สึกเหล่านี้มานาน เขาก็ตัดสินใจเข้ากรมเพื่อห่างไกลจากกล้องและแสงสี ในช่วงที่เขาเข้ากรม เขาได้อ่านนิยายที่ชื่อว่า เสียงที่ไม่มีใครได้ยิน ที่ได้รับมาจากผู้บังคับบัญชาในกองทัพ เนื้อหาของหนังสือสะเทือนใจเขามาก หลังออกจากกรม เขาจึงร่วมมือกับต้นสังกัดเพื่อหาทุน และร่วมสร้างภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงสังคมเกาหลี ในปี 2011 ภาพยนตร์เรื่อง เสียงจากหัวใจที่ไม่มีใครได้ยิน ที่ดัดแปลงจากนิยายของกงจียองได้เข้าฉาย หลายคนอาจไม่รู้ แต่เนื้อหาของภาพยนตร์ดัดแปลงมาจากเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้น ในโรงเรียนสอนเด็กพิการทางการได้ยินที่เมืองกวางจูเกาหลีใต้ ซึ่งเล่าถึงเรื่องราวของผู้อำนวยการและครู ที่ใช้จุดอ่อนของกลุ่มคนที่บกพร่องและอ่อนแอเพื่อทำเรื่องชั่วร้ายกับเด็กๆที่หูหนวกและเป็นใบ้เหล่านั้น เป็นเวลานานกว่า 5 ปี โดยโรงเรียนและหน่วยงานทางกฎหมายได้ร่วมมือกันปกปิดเรื่องนี้ ผู้ที่รู้เห็นต่างทำเป็นไม่สนใจทำให้โศกนาฏกรรมที่น่ารังเกียจนี้ถูกปกปิดเอาไว้ในน้ำตาที่ไม่สามารถส่งเสียงได้ของผู้ที่ถูกทำร้าย กงยูแสดงเป็นครูคนใหม่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ ซึ่งมีบทบาทสำคัญตลอดทั้งเรื่อง โดยเขาจะค่อยๆ พาผู้ชมเข้าใกล้ความเป็นจริงทีละน้อย ตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นที่เขามาถึงสภาพแวดล้อมใหม่ และรู้สึกสับสนจนไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหน ต้องยอมทิ้งศักดิ์ศรีเพื่อดำรงชีวิต จนกระทั่งพบความจริงที่ทำให้เขารู้สึกตกใจและโกรธแค้น เขาเริ่มจากการเป็นครูที่มีความหวังและอบอุ่น ต่อมาเขาก็กลายเป็นนักสู้ ที่ต่อสู้เพื่อความยุติธรรมให้กับเหยื่อ เมื่อเผชิญกับแรงกดดันต่างๆ เขาเคยท้อและลังเลบ้าง บางครั้งก็แสดงให้เห็นถึงความเสียใจที่เกิดขึ้นอย่างไม่ตั้งใจ แต่ในที่สุดเขาก็ยังคงยืนหยัดอย่างมั่นคง เพื่อต่อสู้กับความอยุติธรรม เมื่อเขาถูกตำรวจจับกดที่พื้น และจ้องมองด้วยสายตาที่ไม่ยอมแพ้ สายตาคู่นั้นทำให้ผู้ชมรู้สึกสะเทือนใจอย่างลึกซึ้ง ความเจ็บปวดที่สัมผัสได้จริง ๆ ที่ยากจะอธิบาย แต่ที่น่ายินดีคือ หลังจากที่ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉาย ก็ได้รับการตอบรับอย่างท่วมท้น แม้จะเป็นภาพยนตร์ที่มีเนื้อหาหนักและจำกัดการเข้าชม แต่ก็ยังสามารถดึงดูดผู้ชมได้ถึง 4.67 ล้านคน และยังมีหลายโรงหนังที่แจกตั๋วฟรีเพื่อให้การสนับสนุนเหยื่อเหล่านั้นด้วย ภายใต้แรงกดดันจากสังคม สภาเกาหลีจึงได้ทบทวนระบบการปกป้องเหยื่อจากความรุนแรงอีกครั้ง และได้ผ่านร่างกฎหมายที่เรียกว่า กฎหมายโดกานิ ซึ่งเป็นชื่อเดียวกันกับนิยายที่เขียนจากเค้าโครงเรื่องจริงที่นำมาสร้างภาพยนตร์ กฎหมายนี้ได้เพิ่มโทษสำหรับความรุนแรงที่เกี่ยวข้องกับคนพิการและเยาวชน แต่อย่างที่เราทุกคนต่างก็รู้กันดีว่า ในโลกความเป็นจริงนี้ยังคงมืดมิดยิ่งกว่าบทสรุปในภาพยนตร์ แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าภาพยนตร์เสียงจากหัวใจที่ไม่มีใครได้ยินที่กงยูเป็นผู้ผลักดันให้เกิดขึ้น ถือเป็นภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่เรื่องหนึ่ง ที่ทำให้ประเด็นที่แทบไม่มีใครสนใจ ให้กลายเป็นเรื่องราวที่ผู้คนหันมาขบคิด โดยไม่เพียงได้รับการยอมรับในด้านศิลปะ แต่ยังส่งผลกระทบเชิงบวกต่อสังคมด้วย เริ่มต้นจากภาพยนตร์เสียงจากหัวใจที่ไม่มีใครได้ยิน จากนั้นกงยูก็ได้แสดงความสามารถทางการแสดงที่หลากหลายต่อไปในภาพยนตร์เรื่องต่างๆ โดยมีทั้งรายได้จาก Box Office และคำชมมากมาย เขาสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เริ่มจากภาพยนตร์แนวสายลับในปี 2013 เรื่อง The Suspect ซึ่งเขาได้เปลี่ยนลุคจากบทบาทเดิมที่ดูอ่อนแอ มาฝึกฝนร่างกายจนได้ลุคที่แข็งแรง พร้อมกับตัดผมให้สั้นลง และแสดงเป็นสายลับจากเกาหลีเหนือ ที่ต้องการแก้แค้นให้ครอบครัว ในภาพยนตร์เรื่องนี้เขาถ่ายฉากแอคชั่นที่มีความเข้มข้นทั้งหมดด้วยตัวเอง แสดงให้เห็นภาพของผู้ชายที่ทรงพลัง นอกจากฉากแอคชั่นที่น่าทึ่งแล้ว เขายังสามารถแสดงอารมณ์และความรู้สึกที่ลึกซึ้ง เมื่อถูกพรากจากครอบครัวได้อย่างยอดเยี่ยม ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าดูมาก ภาพยนตร์อีกเรื่องที่เขาร่วมแสดง คือคนล่าคน ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากบริษัทภาพยนตร์ Warner Brothers และมีนักแสดงชื่อดังของเกาหลี อย่างซงคังโฮและอีบยองฮอนมาร่วมแสดง โดยกงยูได้ให้สัมภาษณ์ว่า การได้ร่วมงานกับสองนักแสดงรุ่นใหญ่ในวงการภาพยนตร์เกาหลีทำให้เขารู้สึกกดดันมาก แต่การแสดงในครั้งนี้ทำให้เขาได้รับประสบการณ์ และเติบโตขึ้นไปอีกขั้น หลังจากที่ภาพยนตร์คนล่าคนเข้าฉาย ก็ได้รับคำชมมากมาย และมียอดการเข้าชมสูงถึง 7.5 ล้านครั้งในเกาหลีใต้ นอกจากนี้ยังได้เป็นตัวแทนของเกาหลี ที่ได้เข้าชิงรางวัลออสการ์สาขาภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศในปีต่อมาด้วย ส่วนในปี 2016 ภาพยนตร์แนวระทึกขวัญวันสิ้นโลก อย่าง Train to Busan ทำให้กงยูได้รับความนิยมมากขึ้น ก้าวกระโดดขึ้นเป็นดาราระดับบ็อกซ์ออฟฟิศที่มียอดผู้ชมทะลุ 10 ล้านคน ภาพยนตร์ซอมบี้เกาหลีเรื่องนี้ได้รับคำชมจากผู้ชมและนักวิจารณ์ทั่วโลกอย่างกว้างขวาง ด้วยเนื้อเรื่องที่กระชับ บรรยากาศที่ตื่นเต้น และการถ่ายทอดมนุษยธรรมในหนังที่ได้รับการยกย่อง โดยเฉพาะการแสดงของกงยูและมาดงซอกที่แตกต่างกัน ทั้งสองได้แสดงบทบาทที่น่าประทับใจมาก ขณะที่มาดงซอกใช้หมัดต่อสู้กับฝูงซอมบี้ที่ดุเดือด แต่สิ่งที่สร้างความลึกซึ้งให้กับภาพยนตร์ คือความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกที่กงยูแสดงออกมาได้อย่างน่าประทับใจ แม้ในชีวิตจริงเขาจะยังโสด แต่เขาก็ยังสามารถแสดงบทบาทเป็นพ่อที่เริ่มต้นจากการเป็นคนเย็นชาและเห็นแก่ตัว แต่สุดท้ายก็พร้อมที่จะเสี่ยงชีวิตเพื่อปกป้องลูกสาวได้อย่างน่าทึ่ง ในช่วงที่เขาต้องตัดสินใจระหว่างการมีชีวิตอยู่หรือการตาย ความรู้สึกที่แสดงออกมาอย่างจริงใจนั้นทำให้ผู้ชมรู้สึกถึงความรักของพ่ออย่างลึกซึ้ง ถือเป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมจริงๆ หลังจากที่นักเขียนบทชื่อดังของเกาหลี คิมอึนซุก พยายามติดต่อขอให้กงยูแสดงในผลงานของเธอมานานถึง 5 ปี ในที่สุด กงยูก็ตกลงรับบทในซีรีส์เรื่องกอบลินคำสาปรักผู้พิทักษ์วิญญาณ ในปี 2016 ซึ่งเป็นซีรีส์ที่แตกต่างจากซีรีส์เกาหลีทั่วไป โดยผสมผสานองค์ประกอบแฟนตาซี เช่นคำสาปภูตผี ยมทูต การเวียนว่ายตายเกิดในอดีตและปัจจุบัน พร้อมทั้งการถ่ายทำที่มีคุณภาพเหมือนภาพยนตร์และเนื้อเรื่องที่น่าติดตาม ซีรีส์เรื่องนี้ได้รับการวิจารณ์ในช่วงก่อนออกอากาศ ว่าเป็นเรื่องราวที่ดูงงงวย และไม่น่าจะประสบความสำเร็จ ทว่าตั้งแต่ตอนแรกที่ออกอากาศ เรตติ้งของเรื่องนี้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนถึงตอนสุดท้ายที่สามารถทำเรตติ้งได้ถึง 20.5% และทำลายสถิติของช่อง TVN นอกจากนี้ยังสามารถทำรายได้จากการขายหมอดสูงถึง 140,000 ล้านวอน หรือประมาณ 330 ล้านบาท โดยที่เพลงประกอบ การแต่งกาย และการถ่ายทำในสถานที่ต่างๆ ก็ได้รับความนิยมอย่างมาก และยังทำให้เกิดกระแสแฟชั่นการใส่เสื้อโค้ทยาวตามตัวละครในเรื่องนี้ด้วย ในซีรีส์เรื่องกอบลินนี้ กงยูได้ถ่ายทอดการแสดงที่หลากหลาย โดยรับบทเป็นตัวละครที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนในหลายด้าน ทั้งในฉากรัก แอคชั่น คอมเมดี้และย้อนยุค ซึ่งทุกการแสดงของเขาล้วนลงตัวและเหมาะสมกับเนื้อเรื่อง ความสัมพันธ์รักระหว่างเขากับนักแสดงหญิง คิมโกอึนในเรื่องนี้ ก็เต็มไปด้วยความโรแมนติกที่ไม่ใช่แค่ความรักทั่วไป แต่ยังเกี่ยวข้องกับโชคชะตา ความรักนิรันดร์และการเสียสละทำให้ฉากสารภาพรักและการจากลาของเรื่องกอบลินกลายเป็นฉากสุดคลาสสิก นอกจากนี้เคมีระหว่างเขากับอีดงอุกก็ทำให้ผู้ชมรู้สึกสดใส ทั้งสองคนเป็นเพื่อนกันในชีวิตจริง ทำให้การแสดงในเรื่องดูลงตัวและเป็นธรรมชาติ ฉากที่ทั้งสองทะเลาะกัน หรือคุยกันด้วยเรื่องเล็กน้อยก็เต็มไปด้วยความสุขสนาน และได้รับความนิยมจากแฟนซีรีส์จนกลายเป็นมีมและภาพตลกต่างๆ มากมาย ทำให้เห็นว่าคู่นี้ได้รับความนิยมในใจของแฟนๆ มากมายแค่ไหน ความนิยมอย่างมหาศาลของเรื่องกอบลินนำพากงยูขึ้นไปสู่จุดสูงสุดในอาชีพการแสดงครั้งที่ 2 โดยมีข้อเสนอการเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณามากกว่า 50 ตัว และเขายังได้รับรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม จากงานประกาศรางวัล Baeksang Arts Awards ซึ่งชี้เห็นได้ว่าเขาได้รับทั้งชื่อเสียง และมีเงินทองหลั่งไหลเข้ามามากมาย แต่เบื้องหลังเสียงปรบมือเหล่านั้นกลับเป็นไปด้วยความเครียด และความเหนื่อยล้าที่ไม่สามารถจินตนาการได้ งานที่มากมาย และการได้รับความสนใจจากผู้คนมากเกินไปทำให้เขารู้สึกเหนื่อยทั้งกายและใจ ยิ่งไปกว่านั้น เขายังเป็นนักแสดงที่ตั้งมาตรฐานกับตัวเองไว้สูง และต้องการทำงานที่ไม่ใช่แค่ตอบสนองความคาดหวังของผู้ชม แต่ยังต้องการรับผิดชอบในแง่ของสังคมด้วย เพื่อสร้างผลกระทบในทางบวกผ่านผลงานของเขา เช่นเดียวกับในภาพยนตร์เรื่องเสียงจากหัวใจที่ไม่มีใครได้ยิน แต่เรื่องที่น่าเสียดายก็คือ ทิศทางแบบนี้มักจะขัดแย้งกับตลาดในเชิงพาณิชย์ ดังนั้นหลังจากที่เขาจัดการกับงานโฆษณาและการเป็นพรีเซนเตอร์ที่มีอยู่ เขาก็เงียบหายไปจากสายตาผู้ชมอย่างเงียบๆอีกครั้ง อาจจะทำให้แฟนๆของกงยูบางคนไม่พอใจ แต่คิดว่าหลังจากเรื่องกอบลิน เขาก็ได้สัมผัสกับช่วงตกต่ำในอาชีพการแสดงที่ยาวนานหลายปี เพราะนอกจากผลงานคิมจียองเกิดปี 82 ที่ทำรายได้ค่อนข้างดีแล้ว ภาพยนตร์และซีรีส์ที่เขารับบทนำในช่วงนั้น ไม่ว่าจะเป็นคำวิจารณ์ หรือผลตอบรับจากบ็อกซ์ออฟฟิศก็เห็นได้ชัดว่าไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง เช่นซีรีส์แนวไซไฟที่ Netflix ลงทุนมหาศาล และกำกับโดยจองอูซอง เรื่องทะเลสงัด แม้จะออกมาในช่วงเดียวกันกับ Squid Game ที่สร้างความฮือฮามาก แต่เรื่องทะเลสงัดกลับได้รับคำวิจารณ์สองด้าน เรื่องความผิดพลาดด้านฟิสิกส์และเทคโนโลยีถูกวิจารณ์อย่างหนัก รวมถึงการกระทำของตัวละครที่ขาดความสมเหตุสมผลทำให้สูญเสียความรู้สึกดื่มด่ำที่ควรจะมีในซีรีส์แนวไซไฟไปมาก และในปีเดียวกัน ภาพยนตร์เรื่อง ซอบกมนุษย์อมตะ ที่มีธีมเกี่ยวกับมนุษย์ที่ถูกสร้างขึ้น และการมีชีวิตอมตะ แม้จะมีนักแสดงชื่อดังอย่างกงยูและพักโบกอม แต่ผู้กำกับกลับไม่สามารถหาความสมดุลระหว่างฉากแอคชั่นไซไฟและการสะท้อนทางจริยธรรมให้ออกมาดีได้ทำให้หลายคนดูแล้วรู้สึกงง และไม่แน่ใจว่าเนื้อหาควรเน้นไปที่จุดไหน กลายเป็นภาพยนตร์ที่ไม่ค่อยถูกใจผู้ชม และกลายเป็นผลงานที่ธรรมดาไปโดยสิ้นเชิง ส่งผลให้มีผู้ชมเพียง 380,000 คน และรายได้ก็ย่ำแย่มาก ขณะที่ในปี 2024 กงยูได้ร่วมแสดงกับซอฮยอนจิน ในซีรีส์ระทึกขวัญโรแมนติกเรื่อง The Trunk ซึ่งก็ไม่ได้รับความนิยมตามที่คาดหวัง เนื้อเรื่องที่ค่อยๆดำเนินและตึงเครียดทำให้ผู้ชมบางคนรู้สึกอึดอัด เคมีของพระนางก็ไม่ได้ดีเท่าที่หลายคนคิดทำให้ผู้ชมรู้สึกผิดหวัง และหลายคนก็หยุดดูกลางทาง รวมถึงมีการบ่นมากมายบนโลกออนไลน์ด้วย แต่ส่วนตัวแอดชอบซีรีส์เรื่องนี้ และดูรวดเดียวจบ ความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกัน ลองดูเองจะดีที่สุดนะคะ ในช่วงหลังมานี้ ด้วยการที่มีการลงทุนจากต่างชาติไหลเข้ามาในตลาดภาพยนตร์เกาหลี ทำให้มีผลงานที่มีประเด็นร้อนแรง และมีเอฟเฟกต์ตระการตาออกมามากมาย แต่กงยูเลือกที่จะเน้นบทที่เกี่ยวกับปัญหาสังคม และปรัชญาชีวิต ซึ่งในด้านความบันเทิงก็ยากที่จะแข่งขันกับผลงานเชิงพาณิชย์หลักๆได้ เช่นภาพยนตร์ที่พูดถึงปัญหาการเลือกปฏิบัติทางเพศ อย่างคิมจียองเกิดปี 82 ซึ่งเป็นผลงานที่มีความขัดแย้งแต่มีความหมายลึกซึ้ง ทว่าบทของเรื่องนี้ขัดแย้งกับวัฒนธรรมชายเป็นใหญ่ของเกาหลี ส่งผลให้ภาพยนตร์เรื่องนี้สูญเสียพื้นที่ทางการตลาดไปครึ่งหนึ่งเลยก็ว่าได้ แม้จะได้รับเสียงชื่นชมจากผู้ชมหญิง แต่ภาพยนตร์ก็ยังเผชิญกับเสียงคัดค้านอย่างรุนแรงในช่วงที่ฉาย เว็บไซต์การให้คะแนนภาพยนตร์ของเนเวอร์ถูกผู้ชายเกาหลีโจมตีเพื่อทำให้คะแนนตกต่ำ และยังมีคำร้อง4ฉบับที่ถูกยื่นบนเว็บไซต์คำร้องของรัฐบาล โดยเรียกร้องให้ห้ามฉายภาพยนตร์เรื่องนี้ นักแสดงและคนดังที่สนับสนุนภาพยนตร์เรื่องนี้ทั้งหมด กลายเป็นเป้าของการโจมตี ในสังคมเกาหลีที่โดยทั่วไปแล้วมองผู้ชายเป็นใหญ่ คนที่จะกล้าเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ หรือแสดงเป็นสามีที่ยอมลาหยุดเพื่อช่วยภรรยาเลี้ยงลูก ก็ไม่น่าจะมีใครนอกจากกงยู ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา การที่ผลตอบรับในผลงานของกงยูไม่ดีนัก อาจจะเป็นการสะท้อนถึงแนวคิดส่วนตัวของเขา เขาเคยบอกหลายครั้ง ว่าแทนที่จะให้ความสำคัญกับความสำเร็จทางธุรกิจ เขากลับให้ความสำคัญกับเนื้อหาของตัวผลงานเองมากกว่า ว่ามันจะสามารถถ่ายทอดความลึกซึ้ง และคุณค่าออกมาได้หรือไม่ แต่ผลงานที่เต็มไปด้วยการพิจารณาทางปรัชญาเหล่านี้ แม้เขารับแสดงเพราะอยากถ่ายทอดสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม ก็ยากที่จะประสบความสำเร็จอย่างโดดเด่นในตลาดบันเทิงได้ ตัวอย่างที่ดีที่สุดก็คือภาพยนตร์โรแมนติกดราม่าที่เขาร่วมแสดงกับนักแสดงหญิงที่คว้ารางวัลใหญ่จากการแสดง อย่างจอนโดยอน เรื่องจูบนั้นฉันจำไม่ลืม ที่มีวิวอันงดงามของสแกนดิเนเวีย และการแสดงที่ยอดเยี่ยม รวมทั้งสิ่งที่แฟนๆคาดหวังจากภาพยนตร์ก็มีครบถ้วน แต่เมื่อสัมผัสกับประเด็นอ่อนไหวเกี่ยวกับการนอกใจ ถึงแม้จะถ่ายทำออกมาอย่างสวยงาม และเล่าเรื่องได้อย่างซาบซึ้ง ผู้ชมบางกลุ่มก็ยังไม่ยอมรับ และไม่เต็มใจที่จะสนับสนุนอยู่ดี การหาสมดุลระหว่างศิลปะและธุรกิจนั้นเป็นเรื่องยากที่จะจับต้อง เมื่อย้อนกลับไปดูประสบการณ์ของเขา ทุกครั้งที่เขาปล่อยผลงานที่ประสบความสำเร็จ กงยูมักจะต้องหยุดพักการทำงาน และทบทวนตัวเอง 2-3 ปี โดยวิธีการเลือกบทปัจจุบันที่ไม่ได้มุ่งเน้นเชิงพาณิชย์อย่างเดียว อาจจะเป็นวิธีที่กงยูและต้นสังกัดได้ตกลงกันว่า เป็นรูปแบบการทำงานที่ดีที่สุดสำหรับเขา ซึ่งทำให้แอดนึกถึงประโยคหนึ่งจากภาพยนตร์ เสียงจากหัวใจที่ไม่มีใครได้ยิน ที่มีความหมายลึกซึ้งว่า เราไม่ได้ต่อสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงโลก แต่เพื่อไม่ให้โลกเปลี่ยนแปลงเรา กงยูที่ยึดมั่นในแนวคิดของตัวเอง อาจจะไม่สามารถทำให้ภาพยนตร์ทุกเรื่องถูกใจทุกคนได้ แต่แอดเชื่อว่าในอนาคต เขาจะยังคงนำเสนอผลงานที่ยอดเยี่ยม และมีความหมายลึกซึ้งออกมาสู่สังคมอีกแน่นอน ขอบคุณที่รับชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ